กินวันนี้ลดวันหน้ามาละจ้า ปลาหมึกนึ่งมะนาวมาละจ้าทุกคน สวัสดีจ้า กับสาวเหนือ Channel เจ้า วันนี้ขอนำเหนอ ปลาหมึกนึ่งมะนาวจ้า วันนี้ได้ปลาหมึกอาเจนมาสองตัวค่ะ ก่อนอื่นเราต้องนำมาล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ แล้วก็ควักไส้ข้างในออกค่ะ เอาขี้ปลาหมึกออกแล้วก็ตาปลาหมึกด้วยค่ะ แล้วก็บั้งให้เรียบร้อยแบบนี้จ้า แล้วไข่อย่าเอาทิ้งนะคะ ไข่ปลาหมึกเก็บไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมไส้ที่จะยัดปลาหมึกนะคะ เราจะใช้หมูบดก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะเป็นใช้ปลาบดนะคะ เพราะมีอยู่ในตู้ค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำตาล แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นที่เราแช่แล้วตัดเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปคลุกเคล้าได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมายัดไส้ให้ตัวอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนการยัดไส้ลืมถ่ายไว้ให้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งลังถึงให้น้ำมันเดือดแล้วค่ะ แล้วค่อยใส่ปลาหมึกลงไปนึ่งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งไปประมาณห้านาทีนะคะ แล้วปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เราก็จะมาเตรียม มะนาว พริกหั่น กระเทียม หรือว่าจะบดเอาก็ได้นะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปตามด้วยน้ำปลาค่ะ กะกะเอานะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ใส่รสเปรี้ยวตามได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไป พริกกับกระเทียมลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะ พอครบเวลาห้านาทีแล้วก็เปิดฝาค่ะแล้วก็นำนี่ค่ะ ลงไปราดเลยค่ะ ราดเสร็จแล้วเราจะปิดฝาไว้แล้วก็นึ่งต่ออีกจนสุกเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ปลาหมึกนึ่งมะนาวจ้า แซ่บๆเลยค่ะ วันนี้ไม่กลัวอ้วนนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะทุกคนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวเหนือ Channel คนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ